สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมพารวย แล้วก็ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ ก็ วันนี้ย่าหนิงจะมาคุยเรื่อง หวยหลุดให้ฟังนะคะ หวยเราหลุดนะคะ เพราะว่าอะไรหลุดไปหนึ่งแต้มนะคะ อ่าย่าหนิงฝันว่าสิบแปดนะคะ อ่าลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ ฝันสิบแปดเจ็ดสามแต่เจ็ดสามนั้นคงมีมาบังเรา มันก็สิบแปดแล้วก็ อ่า มันก็เป็นสิบเก้าออกสิบเก้าเหมือนกับเลขคำนวณเลย เลขคำนวณก็เหมือนกัน เลขคำนวณก็หลุดทีละแต้มอ้าวลองคิดว่าคำนวณหลุดทีละแต้ม มันก็หลุดไป แล้วหยุดคำนวณมาเอาความฝัน ความฝันก็เหมือนเดิม หลุดทีละแต้มอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี นะคะ ต้องพิจารณาแล้วล่ะค่ะ ต้อง เพิ่มตัวเองนะคะ มีขึ้นหนึ่งลงหนึ่งหรือขึ้นสองลงสองเอานะ นะคะ ต้องแบบนั้นนะคะ อ่า ต้องทำแบบนั้นนะคะ ถ้าตัวรูดมันก็หลายตัว แต่ถ้าย่าหนิงจะให้หลายตัว กลัวว่ามันจะเป็นหลายตัว ก็เลยให้แค่สองตัว เลยไม่ให้เพิ่ม ถ้าจะเพิ่มให้ก็
เอฟ ซีเพิ่มเองเนาะ
ได้ เอ่อ ให้เพิ่มเองนะคะ ให้เพิ่มเองตัวละหนึ่งแต้มสองแต้มนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาคิดดูแล้วว่า อ่า คิดดูแล้วว่าคำนวณก็หลุดหนึ่งแต้ม สองรอบก็หลุดหนึ่งแต้มเหมือนกัน มาความฝันก็ยังหลุดอีกหนึ่งแต้ม ขึ้นหนึ่งแต้มไม่ได้หลุดลง ขึ้นหนึ่งแต้ม ลงหนึ่งแต้ม อยู่ประจำเลย อยู่ตลอดเลย มันแบบนี้มาหลายงวดแล้ว เป็นห้าหกงวดแล้ว แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาบอกให้ เอฟ ซี นะคะ ว่าถ้าย่าหนิงให้ไปน้อยน้อยตัวนิดเดียวแค่สองสามตัวนี้ต้องเพิ่มแต้มหรือว่าลดแต้ม นะคะ ใช้ความอ่าเฉลียวฉลาดเอาใครเอามันนะคะ เพราะว่าโชคของใครของมันมันก็ไม่เหมือนกัน บางคนมีโชค อ่าบางคนไม่มีโชคหรือยังไงก็เอาเสี่ยง เพราะว่าภูมิของย่าหนิงจะไม่ตรงเป๊ะนะคะ จะไม่ค่อยบอกตรงเป๊ะหลายรอบแล้วนะคะ บางครั้งก็บอกเป็นปัญหา บางครั้งก็บอกเป็นตัว แต่ว่าจะมีเพิ่มมีลด นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นนี่แหละคือการเป็นภูมิของเรา ภูมิของเราให้มาแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจับจุดภูมิได้ <laughs> เราก็ต้องเพิ่มเอา ลดเอา นะคะ ต้องมีลดหน่อยหนึ่งแต้มหรือสองแต้มเพิ่มหน่อยหนึ่งแต้มหรือสองแต้ม ตัวตรงเราก็เน้นหน่อย เราก็มีตัวตรงให้แล้ว ตัวตรงก็เน้น ตัวกันก็คือเพิ่มเอาลดเอานะคะ ต่อไปนะคะ จะต้องทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือลาวพัฒนานะคะ เราก็จะให้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แต่ว่าให้ครั้งไหนมันก็หลุดทีละแต้มสองแต้ม เราก็ท้ออยู่นะคะ ย่าหนิงก็ท้ออยู่ แต่ก็ ท้ออยู่แต่ก็ยังมีหวัง ยังมีหวัง เพราะว่า ต่อไปก็ให้เพิ่มแต้มเอาเหมือนว่านะคะ เพิ่มแต้มเอา อย่าง อ่า อย่างที่ เอ่อ ก็อย่างที่หวย หวย อ่า หลักหน่วยเรานะคะ หลักหน่วยเราก็จะไม่ลืม หลักหน่วยเราก็อย่า อย่าไม่ลืมเหมือนกัน ครั้งก่อนก็ ลืมหลักหน่วย แต่ก็ บอกแต่เนิ่นๆอยู่ ลงแต่เนิ่นๆอยู่ ช่วงนั้นก็บอก เอฟ ซี ลงตั้งแต่วันที่เอามา ตั้งแต่วันที่เอามา ตอนนั้นก็มีหลักสิบ หลักหกกับหลักแปด วันที่เอามา เออ แล้ว ก็ให้ ตามที่นี้ซื้อมาวันนั้นที่เอามา บางคนก็ซื้อไว้ บางคนก็จดไว้ ไม่ได้ซื้อก็มีนะคะ นะคะ ก็หลักหน่วยแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะก็ ในงวดต่อไปนะคะ งวดต่อไปหลักหน่วยเราเข้าอีกนะคะ เข้างวดที่สองต้องเข้านะคะ ค่ะ งวดที่สองต้องเข้า
อันนี้เป็นเป็นหลักหน่วย
ก็เป็นแบบนั้น ใช่
ของ
ก็คือแนวทางค่ะ
แนวทาง
หลักหน่วยของวันที่ วันที่สิบหกเมษายนนะคะ ก็คือแนวทางนะคะ แนวทางของการคำนวณหลักหน่วย นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็หาแนวทางมาเพื่อความบันเทิงนะคะ หาแนวทางมาเล่นแบบความสนุกความบันเทิงแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องหนักเกินไปนะคะ ค่ะ ก็ ก็จะมีแปด มีห้า มีสาม มีเก้า มีหก อ๋อ มีสอง เดี๋ยว เดี๋ยวพูดก็ยังผิด มีแปด มีห้า มีสอง มีเก้า มีหก มีสาม นะคะ หกตัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รอหลักสิบเหมือนเดิม หลักสิบก็คงไม่นานก็จะได้นะคะ ไม่เกินสองวันนะคะ ก็จะต้องเอาหลักสิบมาเหมือนเดิมนะคะ หลักสิบรอบนี้ คงจะตัดสินใจเอาตัวเดียวแล้วแหละ ให้ไปตัวเดียวเลยหลักสิบมันถึงจะเป็นหกตัว ถาสมมติเอาหลักสิบมาเป็นหกตัวปุ๊บ
อื้ม
ตัวที่มันไม่ค่อยออก
แล้วก็จะตัดทิ้ง
ใช่ เราก็จะตัดทิ้ง ตัวไหนที่ ไม่ค่อยออก อยู่ในจำนวนนี้ก็จะต้องตัดทิ้ง นะคะ
ในจำนวนหลักหน่วยที่เราคำนวณออกมาเนาะ
ในจำนวนหลักหน่วย เราใช่ เราก็จะเอาหลักสิบมาคำนวณ ว่าตัวไหนที่ อ่า เข้ากับความฝันของอาจารย์กับของหลวงปู่
อืม
ก็จะเน้นตัวนั้น นะคะ ค่ะ ก็แบบนี้นะคะ ทุกครั้งนะคะที่ทำนะคะ แต่ก็ ต้องมีการเพิ่มแต้มลดแต้ม
ถ้าสมมุติว่าเราได้มา
นะคะ
อะไรนะหลักหน่วยนี่แปดเนาะแล้วก็หลักสิบเราได้เลขสองมานี่เราก็ต้องซื้อสองแปดสามแปดอะไรพวกนี้ใช่ไหมย่า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วก็จะเตอะเพิ่มเอา
เพิ่มหนึ่งแต้ม
มันจะมีตัวเดียวเราจะมีตัวมาแค่เหมือนรอบก่อนเรามีแค่สามตัวนะครั้งครั้งก่อนเราก็เอามาแค่สามตัวนะทีแรกถ้าเราเอามามันก็จะเป็นแบบนี้ เออนี่ถ้า เอฟ ซี ดูดูมาตลอดนะคะ
ดูทุกคลิป
ถ้า เอฟ ซี ดูคลิปนั้นมาตลอดเนี่ยที่เราเอามา มันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ที่เราเอามา แล้วเราก็มาจับเอาหลักหน่วยหลักหน่วยคือหลักหกกับหลักแปดหลักสิบ เอาหลักสิบเออจับหลักสิบหลักสิบคือหลักหกกับหลักแปดมาหลักสิบแล้วเราก็เอามา รูดใส่ตัว ตัวที่เราทำตัวนี้ ครั้งก่อนนั้น มันก็เข้าเป๊ะๆอยู่ นะเข้าเป๊ะๆอยู่สำหรับคนที่อ่ามาเอาหลักสิบยึดหลักสิบเป็นหลักแปดย่าบอกว่าถ้าใครชอบหลักแปดก็เอาหลักแปดถ้าใครชอบหลักหกก็เอาหลักหก
อืม
คงจำได้ในคลิปนะคะ อ่าค่ะ
แล้วแต่ใครชอบตัวไหนเนาะหลักสิบเราได้มาสองตัวเนาะ
ใช่ ใช่แล้วแต่ใครชอบตัวไหนในความมั่นใจของหลักหน่วยในงวดนี้ เพราะว่างวดนี้ก็มันหลุดไปแล้วงวดนี้เพิ่งเข้างวดแรก
อืม
งวดนี้คืองวดที่สองคิดว่า มั่นใจในหลักหน่วยอีก นะคะมั่นใจในหลักหน่วยอีกและจะมาลุ้นกับหลักสิบต่อว่าหลักสิบ จะเป็นตัวไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าหนิงด้วยนะคะค่ะเราจะสู้ต่อไปนะคะไปแบบความบันเทิงบันเทิงสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ